จังหวัดอุบลราชธานีเปิดตลาดต้องชมเมืองเรืองแสงช่องเม็กอำเภอสิรินธรโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าเปิดตลาดนัดกินสบายใจที่โรงพยาบาลมะเร็งอีกครั้งหลังปิดชั่วคราวประชาชนเที่ยวชมสวนสัตว์อุบลต่อเนื่องพร้อมโปรโมชั่นลดค่าเข้าชม 50% ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานีประจำวันที่ 9 กรกฎาคม 2563 นะคะวันนี้พบกับดิฉันจีนัชยาจีปนัฐิการค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกกันวันนี้นะคะกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เปิดตลาดต้องชมที่บริเวณชายแดนช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจหลังภาวะวิกฤตไวรัสโคโรนา 2019 เริ่มผ่อนคลายค่ะ นายฉัตรชัยศักดิ์ศิลปชัยผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเปิดตลาดต้องชมเมืองเรืองแสงช่องเม็กแลนด์มาร์คสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่อยู่บริเวณใกล้ด่านช่องเม็กอำเภอสิรินธรโดยมีนายสุภสิทธิ์กอเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีให้การต้อนรับ ทั้งนี้ตลาดต้องชมเมืองเรืองแสงถือเป็นตลาดต้องชมแห่งที่ 4 ของจังหวัดอุบลราชธานีรองมาจากตลาดต้องชมเขมราชธานีอำเภอเขมราชตลาดต้องชมแก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารและตลาดต้องชมหัวไร่ปลายนาอำเภอสำโรงเพื่อให้เป็นสถานที่รองรับนักท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งเป็นตลาดจำหน่ายสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองเรืองแสงสินค้าเกษตรและสินค้าชุมชนตลอดจนผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกสินค้าจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยและการจัดงานในครั้งนี้ยังมีการนำสินค้าธงฟ้าพาณิชย์ลดราคามาจำหน่ายช่วยเหลือประชาชนในช่วงภาวะการระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ผ่อนคลายลงซึ่งจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนได้มากขึ้นด้วย นอกจากการไปชมชิมช็อปที่ตลาดต้องชมแล้วบริเวณเดียวกันภายในเมืองเรืองแสงยังมีโซนที่น่าสนใจคือบ้านเรืองแสงซึ่งจัดแสดงของเก่าและของโบราณวิถีวัฒนธรรมของชาวไทยอีสานโบราณถนนศิลปะเรืองแสงซึ่งเป็นภาพวาดลายเส้นของศิลปินนักวาดภาพจิตอาสาและประชาชนทั่วไปที่มาร่วมกันวาดและระบายสีบนถนนซึ่งสามารถไปชมได้ทุกวันโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
มาอยู่ด้านนี้เรา
อุบลจัดโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้านะคะภายใต้โครงการพระปณิธานศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารีค่ะ
2563
ที่เทศบาลนครอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อเฉลิมพระเกียรติศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าภายใต้โครงการพระปณิธานศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 เนื่องโดยวันที่ 4 กรกฎาคมของทุกปีซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติของศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระองค์ท่านและเพื่อเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระราชปณิธานในการป้องกันและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพอีกทั้งเป็นการถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 63 พรรษาศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี กรมปศุสัตว์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดทำโครงการประชารัฐร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อเฉลิมพระเกียรติตามพระปณิธานประจำปีงบประมาณ 2563 ขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2563 โดยมีกิจกรรมหลักภายใต้โครงการประกอบด้วยการผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวพร้อมฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขและแมวที่ไม่มีเจ้าของหรือด้อยโอกาสรวมถึงประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เรื่องโรคพิษสุนัขบ้าและส่งเสริมให้ประชาชนเลี้ยงสุนัขและแมวต่ออย่างถูกวิธีมีความรับผิดชอบโดยตั้งแต่ต้นปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีมีผลการปฏิบัติงานผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวได้จำนวน 2,274 ตัวจำนวนสุนัขแมวที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 111 แห่งจำนวน 131,123 ตัวและขณะนี้ยังคงมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังมีการเก็บตัวอย่างเพื่อชันสูตรหาโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน 162 ตัวอย่างโดยพบผลบวกทั้งหมด 11 ตัวอย่างแบ่งเป็น 8 ตัวอย่างจากการเฝ้าระวังเชิงรุกและอีก 3 ตัวอย่างจากสัตว์ที่แสดงอาการของโรคพิษสุนัขบ้า การจัดโครงการดังกล่าวผลที่คาดว่าจะได้รับจากโครงการคือสุนัขแมวที่ได้รับการผ่าตัดทำหมันเพิ่มมากขึ้นซึ่งจะเป็นการลดจำนวนประชากรกลุ่มเสี่ยงต่อโรคพิษสุนัขบ้าและตัดวงจรของโรคพิษสุนัขบ้าไม่ให้ก่ออันตรายสู่คนรวมถึงประชาชนเลี้ยงสุนัขแมวอย่างถูกวิธีและมีความรับผิดชอบตลอดจนให้ความสำคัญในการนำสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและไม่ปล่อยสัตว์เลี้ยงให้เป็นสัตว์จรจัดสามารถลดปัญหาการเพิ่มจำนวนของสุนัขจรจัดตามสถานที่สาธารณะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตลาดนัดกินสบายใจนะคะ เปิดให้บริการอีกครั้งที่โรงพยาบาลมะเร็ง จังหวัดอุบลราชธานีในรูปแบบ New Normal หลังโควิดพ้นพิษทำให้ต้องปิดตลาดชั่วคราวนานกว่า 3 เดือนค่ะ บรรยากาศบริเวณลานอาคารบริการและจอดรถโรงพยาบาลมะเร็งจังหวัดอุบลราชธานีในช่วงเช้าวันพุธที่ 8 กรกฎาคม 2563 ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันแรกที่ตลาดนัดกินสบายใจกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งในรูปแบบ New Normal หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่งผลให้ต้องปิดตลาดชั่วคราวนานกว่า 3 เดือน มีประชาชนญาติผู้ป่วยตลอดจนบุคลากรของทางโรงพยาบาลให้ความสนใจเลือกซื้อผักและสินค้าต่างๆที่เกษตรกรนำมาวางจำหน่ายอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เวลาประมาณ 7 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ในการเปิดตลาดวันแรกมีเกษตรกรนำสินค้ามาวางจำหน่ายทั้งหมดจำนวน 8 ราย โดยสินค้าที่เกษตรกรนำมาจำหน่ายประเภทผักและผลไม้ อาทิผักสลัด มะม่วงหาวมะนาวโห่ พุทรา หญ้าหวาน เสาวรส พริก มะเขือเทศ ผักพื้นบ้าน แมงลัก บวบ และถั่วพูนอกจากนี้ยังมีสินค้าแปรรูปหลากหลายชนิด อาทิน้ำฟักข้าว น้ำกระเจี๊ยบ น้ำใบบัวบก น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ ตลอดจนอาหารพื้นเมือง ทั้งนี้เกษตรกรที่เข้าร่วมจำหน่ายสินค้า จะต้องผ่านการรับรองมาตรฐาน PGS กินสบายใจ โดยมีคณะกรรมการซึ่งประกอบไปด้วยผู้บริโภคและตัวแทนหน่วยงานในระดับท้องถิ่น ร่วมรับรองจำนวน 11 หน่วยงาน ด้านผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานีนะคะ บอกว่าประชาชนพาบุตรหลานเที่ยวชมสวนสัตว์อุบลราชธานีกันอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เปิดให้บริการอีกครั้งในช่วงกลางเดือนมิถุนายน 2563 ที่ผ่านมา พร้อมกับได้มีการเตรียมนำเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบลต์จำนวน 12 ตัว จากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวมาจัดแสดงให้ได้ชมความน่ารักกันด้วยค่ะ นายเทวินรัตนวงศวัสดิ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานี กล่าวถึงบรรยากาศการท่องเที่ยวในสวนสัตว์อุบลราชธานี หลังจากที่กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งในวันที่ 15 มิถุนายน 2563 ที่ผ่านมา หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการปิดให้บริการชั่วคราว เนื่องจากมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ว่า มีประชาชนและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจ เดินทางมาเที่ยวชมสวนสัตว์อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 ซึ่งเปิดให้ชมฟรี มีประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวจำนวนมาก ขณะที่ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2563 ซึ่งมีการจัดโปรโมชั่นลดค่าเข้าชม 50% ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนและนักท่องเที่ยวเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดยาวระหว่างวันที่ 4-7 กรกฎาคม 2563 ที่ผ่านมา มีประชาชนพาบุตรหลานมาเที่ยวชมสัตว์กันเป็นจำนวนมาก โดยจุดที่ได้รับความสนใจจากผู้เข้าชมมากที่สุดคือส่วนจัดแสดงอุรังอุตัง ซึ่งมีอุรังอุตัง 2 ตัว เป็นเพศผู้ 1 ตัว และเพศเมีย 1 ตัว นอกจากนี้พบว่าลีเมอร์หางแหวนก็ได้รับความสนใจจากเด็กๆที่เข้าชมสวนสัตว์เช่นเดียวกัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานีบอกด้วยว่า ทางสวนสัตว์จะมีส่วนจัดแสดงใหม่ที่จะเปิดให้บริการส่วนต่อไปคือ จะนำเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบลต์จำนวน 12 ตัวมาจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียว จัดแสดงให้ได้ชมความน่ารัก ซึ่งขณะนี้อยู่ในช่วงการปรับปรุงที่อยู่ของเพนกวิน โดยคาดว่าจะนำเพนกวินทั้งหมดมาที่สวนสัตว์อุบลราชธานีประมาณต้นเดือนสิงหาคม 2563 นี้ และหลังจากนั้นจะเปิดให้ได้ชมกันต่อไป
ที่ผ่านมานะครับก็ได้มี นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาเที่ยวชมสวนสัตว์ เป็นจำนวนมากนะครับซึ่งตรงนี้เองก็อยู่ภายใต้มาตรการควบคุมโรคของสวนสัตว์นะครับที่จะต้องปฏิบัติตาม นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยนะครับการ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับและสิ่งสำคัญก็คือ อยู่ในเรื่องของ Social Distancing นะครับการรักษาระยะห่าง นะครับที่ผ่านมาก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม สวนสัตว์ทั่วประเทศนะครับ รวมเกือบ 500,000 คน นะครับหลังจาก เดือนมิถุนายนนะครับ ในภายใต้เดือนกรกฎา นะครับทางองค์การสวนสัตว์ก็ได้มีโปรโมชั่นนะครับคือ ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของบัตรผ่านประตูลง 50% นะครับที่ผ่านมานะครับซึ่งถือว่าเป็นวันหยุดนะครับพี่น้องประชาชนก็ มาเที่ยวชมเป็นจำนวนมาก นะครับ ในช่วงนี้นะครับ กิจกรรมที่เราเตรียมไว้นะครับในช่วงที่เราหยุดกิจการนะครับ เราก็ได้เตรียมส่วนแสดงใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลีเมอร์หางแหวน นะครับแล้วก็ส่วนที่ นักท่องเที่ยวให้ความสนใจเป็นจำนวนมากก็คือส่วนแสดงของ อุรังอุตังนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกของสวนสัตว์อุบลนะครับที่ ได้นำอุรังอุตัง ทั้งเพศผู้เพศเมียนะครับมาจากสวนสัตว์ขอนแก่นและสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับซึ่งเป็น ลิงขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ มีพฤติกรรมและก็พันธุกรรมใกล้เคียงกับมนุษย์ นะครับมีน้ำหนักเกือบ100 กิโลนะครับตรงนี้ นักท่องเที่ยวก็ให้ความสนใจใน ส่วนแสดงใหม่นี้เป็นจำนวนมากนะครับที่ลงไป แวะชมความน่ารักและก็ชมพฤติกรรมตามธรรมชาติของเขานะครับฟางที่จัดแสดงอยู่ในสวนสัตว์อุบลเนี่ยเราจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับก็คือเป็นส่วนของกีบไทยและกีบเทศ นะครับส่วนของกีบไทยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของฟางป่านะครับแล้วก็พวกเนื้อทราย นะครับส่วนของกีบเทศนะครับก็จะมี ที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยก็จะมี ฟางดาว นะครับฟางดาวแล้วก็เป็นบาลาซิงนะครับฟางบาลาซิงซึ่งเป็นฟางขนาดใหญ่นะครับแล้วก็คล้ายๆฟางป่านะครับแต่สีจะออก จางกว่า นะครับสีออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะต้นเดือนสิงหานะครับสิงหาก็จะนำเพนกวินนะครับสายพันธุ์ฮัมโบ นะครับ มาจัดแสดงให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ จังหวัดอุบลราชธานีและก็จังหวัดใกล้เคียงได้ชมความน่ารักนะครับตรงนี้ก็ต้อง รอฟังการประชาสัมพันธ์ต่อไปนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการปรับปรุงนะครับ ที่อยู่ของเขานะครับ
สำหรับสวนสัตว์อุบลราชธานีได้กำหนดการเปิดบริการเที่ยวชมสวนสัตว์ในวิถีใหม่ใส่ใจสุขภาพประกอบด้วยมีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิก่อนเข้าพื้นที่สวนสัตว์กำหนดทางเข้าออกทางเดียวสำหรับผู้รับบริการโดยมีจุดเช็คอินเช็คเอาท์ผ่านเว็บไซต์ไทยชนะเปิดให้สำรองบัตรเข้าชมล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชันหรือโทรศัพท์กำหนดจุดเว้นระยะห่างทุกจุดบริการภายในสวนสัตว์ตามมาตรการการควบคุมโรคได้แก่บริเวณจุดซื้อบัตรเข้าชมจุดยืนชมสัตว์รถนั่งบริการเที่ยวชมศูนย์บริการนักท่องเที่ยวร้านอาหารและเครื่องดื่มมีการวางแอลกอฮอล์ให้บริการนักท่องเที่ยวบริเวณจุดต่างๆรอบสวนสัตว์เน้นการเปิดให้บริการกลางแจ้งและงดกิจกรรมภายในอาคารนอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่บริการบริเวณจุดทางออกและจัดกิจกรรมสร้างแรงจูงใจให้นักท่องเที่ยวลงทะเบียนเช็คเอาท์ตามมาตรการด้วย คุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลาเกาะติดสถานการณ์ข่าวในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะติดตามได้ในช่วงรวมข่าวอุบลราชธานีค่ะ
ข้าราชการเจ้าหน้าที่พนักงานและลูกจ้างศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีเก็บขยะรอบบริเวณศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นกิจกรรมไม้รักเมืองเรารักโลกซึ่งเป็นนโยบายของนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเก็บขยะทุกวันพุธเวลา 15:30 น.เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยและขยะพลาสติกตลอดจนปรับปรุงทัศนียภาพรอบศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีและบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงให้สะอาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยทั้งนี้เพื่อลดปัญหาขยะลดปัญหาโลกร้อนและขานรับนโยบายของรัฐบาลอีกด้วย ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีพร้อมเปิดให้บริการทุกวัน โดยปรับเวลาการให้บริการใหม่ ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2563 เป็นต้นไป วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10:30 น.ถึง 21 น.วันเสาร์วันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา 10 น.ถึง 21 น.นายสมคิดสอนอาจประธานชมรมผู้สูงอายุวัดศรีประดู่ขอเชิญสมาชิกชมรมผู้สูงอายุวัดศรีประดู่และพุทธศาสนิกชนชาวอุบลราชธานีทุกๆท่านชาวบ้านดู่ทุกท่านและญาติธรรมได้ร่วมกันถวายเทียนพรรษาประจำปี 2563 ในวันพฤหัสบดีที่ 9 กรกฎาคม 2563 เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปณอาคารหอฉันวัดศรีประดู่นายสังวานพรหมสำลีหัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรพร้อมด้วยนายมานพหงคำเมืองและผู้บริหารผู้ปฏิบัติงานเขื่อนสิรินธรร่วมกิจกรรมโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 68 พรรษา 28 กรกฎาคม 2563 โดยได้รับเกียรติจากนายสนองมาลัยขวัญนายอำเภอเป็นประธานในพิธีเปิดกล่าวราชสดุดีถวายพระพรชัยมงคลพร้อมด้วยหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจสถานศึกษาหน่วยสวนป่าพิบูลมังสาหารบุคลากรอบต.นนกอและชาวบ้านนักเรียนในพื้นที่ตำบลนนกอร่วมกิจกรรมทั้งนี้กฟผ.เขื่อนสิรินธรร่วมมอบน้ำดื่มน้ำใจกฟผ.สนับสนุนกิจกรรมจำนวน 25 แพ็ค 300 ขวดณพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบุญทริกยอดมนตำบลโนนกออำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี นายมานพ หงคำเมืองวิศวกรระดับ 9 ทำการแทนหัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรนายกลยุทธ์ละดาดกช่างระดับ 7 แผนกบำรุงรักษาโยธาและผู้ปฏิบัติงานเขื่อนสิรินธรร่วมกับสถานีตำรวจภูธรช่องเม็กจัดกิจกรรมปล่อยลูกปลาตะเพียนจำนวน 25,000 ตัวจากศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำเขื่อนสิรินธรปล่อยลงในสระน้ำสถานีตำรวจภูธรช่องเม็กสภ.ช่องเม็ก ได้ดำเนินการจัดทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินโยบายของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 และตามนโยบายของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีโดยดำเนินกิจกรรมเช่นการเพาะเห็ดนางฟ้าการเลี้ยงหมูป่าการเลี้ยงไก่พื้นบ้านการเลี้ยงกบในกระชังการทำปุ๋ยหมักและการเลี้ยงปลาในบ่อดินเป็นต้นเพื่อให้ข้าราชการตำรวจและครอบครัวได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ส่งเสริมการใช้ชีวิตแบบพอเพียงลดรายจ่ายในครัวเรือนณสนามสถานีตำรวจภูธรช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีร่วมกับคณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีลงนามบันทึกข้อตกลงโครงการความร่วมมือด้านงานวิจัยและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางด้านวิชาการณชั้น 2 ห้องประชุมบุญทริกสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เรื่องการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชพื้นเมืองพืชสมุนไพรตำรับยาไทยภูมิปัญญาด้านการรักษาสุขภาพและการรักษาโรครวมถึงระบบการผลิตเพื่อนำไปใช้ประโยชน์เชิงอุตสาหกรรมอาหารเสริมและยาเพื่อศึกษาวิจัยพืชพื้นเมืองพืชสมุนไพรตำรับยาไทยและต่อยอดภูมิปัญญาด้านการรักษาสุขภาพและการรักษาโรคเพื่อรองรับนโยบายของรัฐบาลที่เน้นการใช้สมุนไพรและผลักดันให้มีการนำยาสมุนไพรบรรจุในบัญชียาหลักแห่งชาติและเพื่อสร้างช่องทางในการส่งเสริมและสร้างบุคลากรด้านการวิจัยและให้รองรับการตรงตามความต้องการของสภาพปัญหาสุขภาพอุตสาหกรรมยาและนโยบายของรัฐในอนาคต นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีมอบหมายให้ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุร่วมกับงานทันตสาธารณสุขกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครอุบลราชธานีลงพื้นที่ให้บริการคำแนะนำการดูแลสุขภาพช่องปากกับผู้สูงอายุชุมชนศาลาบ้านดูชุมชนสหกรณ์การเกษตร 3 ที่มีภาวะพึ่งพิงญาติและการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ตามแนวทางปฏิบัติของสปสช.สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกรมควบคุมโรคและกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีมอบหมายให้นายศักดิ์เลรุ่งระดิษฐ์รองนายกเทศมนตรีนายอัมพลทองพุปลัดเทศบาลนายสรัญศรีเมืองรกผอ.ส่วนการโยธาและเจ้าหน้าที่สำนักการช่างลงพื้นที่เพื่อวางแผนปรับขนาดท่อระบายน้ำรอบทุ่งศรีเมืองเพื่อรองรับการระบายน้ำในช่วงฝนตกหนักป้องกันน้ำท่วมขัง ขอเชิญชวนพี่น้องในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีมาใช้บริการผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวฟรีงานสัตวแพทย์กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครอุบลราชธานีร่วมกับกรมปศุสัตว์อุบลราชธานีจัดกิจกรรมผ่าตัดทำหมันฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขและแมวณวัดมหาวนารามวัดป่าใหญ่เริ่มวันนี้เป็นวันแรกและกำหนดตามตาราง 8 กรกฎาคมณวัดมหาวนาราม 9 กรกฎาคมณวัดหนองบัว 16 กรกฎาคมณวัดศรีประดู่ 17 กรกฎาคมณวัดท่าวังหินสอบถามเพิ่มเติมโทร 045246060 ต่อ 80 โรงเรียนเทศบาล 2 หนองบัวได้จัดภูมิทัศน์ให้เป็นระเบียบและสวยงาม พร้อมเปิดเรียนในรูปแบบชีวิตวิถีใหม่ New Normal มีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิก่อนเข้าโรงเรียน จัดโต๊ะเรียนเว้นระยะห่าง และเข้าแถวแบบเว้นระยะ โดยทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า ตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 ความปลอดภัยด้านสาธารณสุขอย่างเข้มงวด
ช่วงนี้ไปติดตามการรายงานราคาสินค้าผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำและราคาน้ำมันกันค่ะ ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ 75 บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ 70 บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ 150 บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ 80 บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนกิโลกรัมละ 85 บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ 80 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ 0 ถาดละ 110 บาท ไข่ไก่เบอร์ 1 ถาดละ 105 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 ถาดละ 100 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ถาดละ 90 บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ 30 บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ 20 บาท กระเทียมกิโลกรัมละ 110 บาท หอมแดงกิโลกรัมละ 60 บาท
ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อ 26,400 บาท ขายออก 26,500 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 25,923 บาท 60 สตางค์ ขายออก 27,000 บาท ขอบคุณ www.goldtrader.or.th ราคาน้ำมันดีเซล 22 บาท 19 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 20 บาท 4 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 21 บาท 28 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 21 บาท 55 สตางค์ต่อลิตร ขอบคุณที่มา oilthai.blogspot.com
ไปติดตามชมข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันกันค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 26 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:35 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:33 น.คุณผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานีได้ทางเพจสถานีข่าว V Cable TV อุบลข่าวสารท้องถิ่นนะคะ และติดตามชมทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
คือถ้าเราอยู่คอนโดนะครับ หรืออยู่บ้านเล็กๆซึ่งไม่มีที่ดินเนี่ยอยากชวนให้ทำสองอย่างอยากปลูกผักเองเนี่ยก็ปลูก ก็หาวิธีการปลูกผักลอยฟ้านี่แหละทำเป็นชั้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 นแล้วก็ไปหาเชือกมาห้อย นะไปหากระถางยาวๆก็ได้ห้อยสวยๆหรือทำเป็นราวให้มันตายนะไม้เลื้อยที่ตายเนี่ยโอ้โหเช่นตำลึงเป็นต้นอย่างเงี้ย ยามดึกเวลาเราหิวข้าวจริงๆเวลาต้องทำงานต้องตัดต่อดึกๆเนี่ยนะครับ หยิบไอ้บะหมี่สำเร็จรูปมาซึ่งมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตเอามาต้มเข้าตอกไข่ใส่แล้วเด็ดตำลึงมาเด็ดพริกที่ห้อยอยู่ที่ริมหน้าต่างคอยป้องกันแสงแดดเนี่ย ใส่เข้าไป ใบตำลึงนี่เป็นยาล้างพิษที่ดีมากเลย นอกจากนั้นน่ะหันทิศให้เหมาะเลย ถ้าบ้านเรามีแสงแดดส่องเข้ามาที่ห้องนอนเราแล้วเราปลูกไม้เลื้อยนี่บังโอ้โหทำไผ่ก็ได้สานให้เป็นแผงบังแดดเราจะประหยัดแอร์ไปด้วยโอ้มีรายละเอียดดีไซน์ให้ดีก็จะสวยงามครับนี่คือเรื่องที่หนึ่ง สำหรับคนที่ยังยืนยันอยากทำเอง แต่แนะนำว่าให้ทำทั้งสองอย่าง อย่างที่สองคือ อย่าปลูกเองมันไปทุกอย่างนะมันคงเป็นไปไม่ได้เรามีที่น้อย ไปหาเพื่อนครับ หยิบมือถือขึ้นมาอีก <laughs> ศึกษา แล้วก็แวะไปเที่ยวแวะไปเยี่ยมเพื่อนแล้วก็ ไปวางระบบ ขนส่งเอามากินแต่อยากกินคนเดียวนะครับคิดถึงเพื่อนที่เป็นผู้บริโภคอยู่ในเมืองและคิดถึงเพื่อนผู้ผลิตนะเวลาเราไปเที่ยวเยี่ยมเยียนครับเห็นอะไรดีเข้าท่าแล้วก็ไปทำแพคเกจจิ้งเข้าไปแนะนำก็รถจับกลุ่มเข้าแล้วก็ ไม่ต้องไปขนไม่ต้องขับรถไปขนเองนะครับส่งผ่านไปรษณีย์ก็ได้ผ่านโลจิสติกอะไรก็ได้นะขอให้แจ้งว่ามีผู้บริโภคอยู่20คนนะเพื่อนเราในเมืองและมีผู้ผลิตอยู่30ฟาร์ม20ฟาร์มตรงนี้ตรงนี้เขาไปเอาให้ถึงที่แล้วมาส่งให้ถึงบ้านเลยนี่คือระบบซึ่ง ง่ายๆเดี๋ยวนี้ครับฉะนั้นเราก็จะมีที่ดินจำนวนมหาศาลเลยมีเพื่อนอยู่10ฟาร์มนะมี10คนคนหนึ่งมีที่ดิน5ไร่10ไร่ เท่ากับเรามีที่ดินเป็นร้อยไร่เลยนะครับก็ทีนี้อยากกินอะไรก็สั่งให้เพื่อนปลูกโลกทุกวันนี้เราอยู่กับมือถือเราอยู่กับโลกออนไลน์เราสร้างระบบอันนี้ง่ายนิดเดียวครับเราจะได้กินของอร่อยและไม่ต้องซื้อทั้งหมดพอเขาผลิตอันนี้มาใหม่ส่งมาให้เราชิมหน่อยสิตกลงหลายอย่างอาจจะไม่ต้องซื้อครับอาจจะต้องใช้เงินซื้อน้อยลงก็ช่วยไม่ได้ก็จะมีเงินเหลือเก็บครับ